เปิดค่ารักษาบุ๋มปนัดดา โดนรถชนโครมใหญ่ที่สิงคโปร์ หลังเข้าโรงพยาบาลแค่วันเดียว เปิดค่ารักษาบุ๋มปนัดดา โดนรถชนโครมใหญ่ที่สิงคโปร์ หลังเข้าโรงพยาบาลแค่วันเดียว เจ้าตัวถึงกับลั่น หายแล้วจริงๆ หลายคนเป็นห่วงบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี เกิดอุบัติเหตุรถชนท้ายไปเที่ยวสิงคโปร์ โดยบุ๋มปนัดดาได้ถ่ายคลิปเล่าเหตุการณ์บอกว่า ตนเองมีอาการเจ็บหลัง และมึนหัวเล็กน้อย พร้อมกับสีหน้าที่ยังดูตกใจ และเมื่อคืนที่ผ่านมา หามบุ๋มปนัดดาส่งโรงพยาบาลกลางดึก หลังโดนรถชนอย่างจังที่สิงคโปร์ โดยได้ออกมาโพสต์รูปภาพนอนอยู่ที่โรงพยาบาล หลังอาการไม่ดีขึ้น มีอาการปวดร้าวทั้งหลังและคอ และมีอาเจียนเป็นเลือดร่วมอยู่ด้วย พร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า อ่ะ ไม่รอดค่ะ เพื่อนฝนมึนหัว อาเจียนหลายรอบ ส่วนบุ๋มปวดร้าวหลังล่างและคอ อาเจียนมีเลือดปนสองรอบ หมอฉีดยาและเอ็กซเรย์เรียบร้อย ผลตรวจคือกล้ามเนื้อตรงคอกับหลังล่างอักเสบเฉียบพลัน มีผลกับเส้นประสาท ก็ค่อยๆรักษากันไปค่ะ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ มาสิงคโปร์เป็นหนึ่งร้อยครั้ง ไม่เคยเจออุบัติเหตุบนถนน ไม่นึกว่าจะมาเจอกับตัวเอง ต้องขอขอบคุณน้องโบชมพูที่มาช่วยดูแลที่โรงพยาบาลจนเรียบร้อยทุกอย่าง ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ล่าสุดทางด้านบุ๋มปนัดดา เปิดค่ารักษา โดนรถชนโครมใหญ่ที่สิงคโปร์ หลังเข้าโรงพยาบาลแค่วันเดียว เจ้าตัวถึงกับหายดีเลยทีเดียว โดยบุ๋มปนัดดาได้โพสต์เอาไว้ว่า หายดีแล้วทุกคน เพราะเจอค่าหมอไป สองหมื่น กว่า ประสบการณ์เข้าโรงพยาบาลที่สิงคโปร์ เอ็กซเรย์คอกับหลัง ยาฉีดแก้ปวดหนึ่งเข็ม ยากลับบ้านสี่อย่าง ยาคลายกล้ามเนื้อ แก้อาเจียน บำรุงประสาท และแผ่นแปะแก้ปวด พร้อมกับค่าเจอหมอตอนดึก ค่าเอกสารที่ขอกลับบ้าน สองหมื่น กว่าบาท หายดีเลยจ้า แม่แข็งแรงแล้ว จริงๆ